เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไร ไง เป็นได้หวานหรือบ่ โอ้ บาทแรกวะเนี่ย
วันแรก
แยกมานครับ
ของแท้
จะอร่อยเมื่อคือกลเนาะ
โอ้ย
เจ้าของซ่องแดกได้สแต็กแดกไม่เหลือ
ปรุงรสหูขาวเปื้อ
ยังปลายังเนี่ย
ปลากีเดือด
โอ้
พอดีทอด
ไปตากแห้งทอดเนาะ
โอ้ยได้การเลยล่ะ
กินกับตำมะฮุ่ง
แม่นแกมเหล้าขาวเต็มสุดจ้ะ คือได้นะแกมเหล้าขาว
เฮ้ย
เบิ่งรถพี่น้อง คักคักคัก
วันนี้เอาหลายบ่คิดว่า
เอาพอกินก็พอ
อ๋อ
มื้อหน้าอยากจะมาตึกเอาไหม
อืมเนี่ยเนี่ย นี่ครับสะไม้น้อยๆนึงดอก ป้วนพานใหญ่เอา กับอีกคนนึงครับพ่อใหญ่การ อันนั้นสายปลาไหลฮะ นี่ นี่เบ็ดปลาไหลครับ เอาเบ็ดปลามาใส่เอาปลาไหล เหยื่อกะ มันหมูครับนางหมู ได้ จากหู้แล้ว โอ้ยใส่แล้วนี่หูนึงแล้ว กำลังเลาะหาหูครับ อยู่ริมตลิ่งโอ้ อืม ใส่กระป๋อนเข้าไปในหูนะครับ ตอนนี้ก็ สามโมง แดดกำลังแห้ม ใส่แล้วแนวใส่ปลาอาจารย์
หมูมีละ
โอ้ยมันตกปลา ถ้าเตรียมมามันสิบ่ได้มันบ่
เดี๋ยวมาสิบ่ได้
อืมมาหาเอาข้างหน้า เอาเดี๋ยวหาแนวใส่ปลาเบิ่งกันด้วยปะเนี่ย โอ้ยปลด
การปลด
ปลดนี่ก็เป็นชั่วโมงแล้วครับนี่
โอ้การปลดแล้วเนี่ย หลายครับ โอ้ยโอ้เนี่ย
อันนี้มาเลี้ยงไว้ดนแล้วบ่นี่ปลาเนี่ยยังไง
โอ้เลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีกายเนี่ย
โอ้ว่าอยู่คือ หลายแท้สุด บาทเดียว ครับเบิ่งบาทสองไม่ได้ยัน
ฮะ
บาทสองไม่ได้
โอ้ขาวเปื้อ
โอ้ยมาแม่นมามาเลี้ยงไว้ อันนี้บาทแรกครับได้ ถุงนึง
วงรถโอ้ หักวะ
มามามาเอาไปเฮ็ดปลาแดก ขนาดต้นเดือนนี่ยังได้หาปลา <laughs> ปลากินแล้ว โอ้ยแบกไปอาจารย์
เบิ่งรถเบิ่งสัดๆพี่น้อง
ผมก็บ่มากัน
ครับ โอ้ยมีแต่ปลากีเดือด มันจะพันพดเถอะ
ให้มันใส่มองเอา โอ้หลายลีได้ครับแล้วเหรียญได้เนี่ย หมายเด็ด หมายเด็ดหมายธรรมชาติ อ่ะปลดปลดปลด เอาเป็นคนไทย
อือ
ปลดปลาซอยมันกันแล้วมันสิบ่ให้กินน้ำ
ไว้กินน้ำนะ
อืม
โอ้ คักคัก
เอาจากบาทเมื่อกี้นี่
สามบาท
โอ้ตึงเหียสามบาท
โอ้ได้
เอาถือเอา
พอได้เฮ็ดปลาแดกอยู่นะ
เออ มาแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ขีตะเวนยังไม่ทันตกดินซ้ำ เมื่อละ ไป
เดี๋ยวต่อก็ไว้ถุงปุ๋ยผู้ได้มา
มาฮอดบ้านแล้วครับประเทศเนี่ย
ของแท้
ได้ได้หลายอาจารย์
มีปลาลงมาตัวนึงครับ
โอ
เออ
ว่า
้
วัดแหวัดแห
เขาห้องปลายังเนี่ย
ปลาแกปลาแกครับ
บักแก นึกว่าปลาหมึกเนาะ
อ๋อ จะนี่เขาห้องปลาแก้วะ
โอ้ชิดเงี้ย
ปลาแกแม่น้ำ
อ๋อมันคล้ายๆแต่คล้ายๆปลาสวายเนาะ
คือปลาหวายครับ เออ
โอ้เด็ดสองตัวปลาตัวใหญ่โอ้ตัวน้อยครับโอ้ยตัวน้อยหลายโพดตัวน้อย
น้อยก็มี
ตัวน้อยก็หลาย
โอ้หมานแล้วเมนูเลยเนาะเนี่ย
จังว่า
ปลาแกงยังมันจะกลม
อ่ามันต่างจากปลาสวายยังไง
มันต่าง พวกนี้มีฟัน
อ๋อปลานี่มันมีอ๋อมีฟันตรงนี้
มี มีแขว
อ๋อเขียวมันบ่เนี่ย แต่ปลาสวายเด้
ปลาสวายมันมีแต่เหงือก
อ๋อมีแต่เหงือกก็มีเขียวสิ
พวกนั้นปลากินพืชพวกนี้กินหอย
อ๋อแต่ปลาบึกอ่ะ
ปลาบึกตามันที่ขวมลง
อันนี้ยังบ่ขวมบ่
เออบ่แมน ปลาบึกตามันจะอยู่ใต้
อ๋อที่ไต่ลงมาอีก
อยู่อยู่ใต้นี่
อ๋อ อันนี้บ่แม่นปลาบึกแล้วก็บ่แม่นปลาสวาย
อันนี้ปลาแก
ปลาแก แต่มันคล้ายกันเนาะ หัวก็สิแบนๆบ่
หัวมันที่แบนมันที่เป็นรูปนี่
อืม
แต่แต่เกิดปลาบึกหัวมันจะใหญ่หัวมันจะโหนกกว่า
อืม อืม โอ้เซียนป่าตัวนี้ นี่ครับเพื่อนพาไป
นี่ครับตะโกก
อันนี้ตะโกกบ่เนี่ย
นี่ปลาตะโกก
อืมตะโกกน้อย
ก็เอินตะโกกน้อย ตัวใหญ่สี่ห้าโลก็มี
อ๋อแต่นี่มันตัวน้อย นะครับฝีมือ
ยอดบ่ครับ
ฝีมือจ่าหลอยครับ
ของแท้
เอาตัวน้อยไปเด้อเดี๋ยวเอาตัวใหญ่
แบงพูดนะแบงพูดละ
เออมาเลย อ่าครับเดี๋ยว
แถวคมนะ
เดี๋ยวนี้ ซอมปลาไส้จะลอยกันเฮ็ดเมนูใด ชิมนะ วันหยุดก็สิเป็นจังซี่นะ
ครับผม
หาเอากิน ไปว่าแห่มาสามบาทมาทำมันเนี่ย โอ้ว่า
เลือกปลา
ว่ามันกี่คุย
เลือกเอาปลา
เลือกเอาอย่างปลากินเถอะกับปลาเค็ง
ปลาที่เลือกปลาเค็ง
ปลาข้อบ่เอา
บ่
อ๋อ เฮ็ดมาแล้วก็หามาแล้วก็เฮ็ดกินครับสดๆหมดเท่านั้น อันนี้หัวมันบ่ โอ้ยบ่แม่น
ของหามาเฮ็ดได้กินก็แซ่บ
โอ้หามากับมือนะ
อืม
บ่คือไปซื้อเขา
สุดยอดสุดยอดเนี่ยมันฮ้อน
อืมหอมๆเลย
อ่ะมึงยังไม่ยังว่าเอานกเมาไอ้ต้อมอ่ะ นกเมาเลย
นะ
ว่าจะไปห้องงานหนังมึงเคย
โอ้ยกินบ่หมดเลยเนี่ย
ดู
บ่ทักเฟซมาโทรศัพท์
อืม
อันนี้ผักผักกระโดนครับแถวนี้ห้องพักหยัง
ไอ้นั่งจิ๊ก
หึ
อ้วนจิ๊ก
ดอกจิก
อืม
ยอดจิกอ๋อ
ก็จิ๊กดูเอ้ยก็กระโดนมันก็ดูก็น่าจิ๊ก
นั่นน่ะ แต่นี่ก็ห้อง ยอดจิกครับ
อืม
ไปกินกินมันสิฝาดฝาดเปรี้ยวๆนิดๆ
ก็เอ้ยก็ อืม
แต่แถวบ้านผมห้อง
อย่าง
ยอดกระโดน มีอีกแบบนึงยอดคล้ายๆกันไอ้มะม่วงหิมพานต์อาจารย์
อ่า
เออ อีกแบบใบมันสีคล้ายๆกัน
คือกันเลยล่ะ
ใกล้รสชาติก็ใกล้เคียงกันเนาะ กินได้คือกัน
ได้คือกัน แซ่บคือกัน
อืม ยอดมะม่วงก็กินได้
ได้
กับลาบกับก้อยเนาะ เพิ่นสิเบิ่ง จ่าหลอยกินมื้อนี้คือสิบ่แล้วง่ายครับ
หลาย
ก็สิได้ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหล้วเนาะ
ก็จะได้กินผู้เดียวเหรอ
เออได้กินผู้เดียว ผู้อื่นสิบ่ได้กินนำ
เออผู้อื่นจะได้กินน้ำ
เดี๋ยว
สามปีมีเทื่อนึงครับคลิปครับ
สามปีมีเทื่อหนึ่งคลิปก็ได้ อ่ะแค่นี้ละจะลอยอิ่มแล้วกินน้ำแล้ว